ไป
ก็สวัสดีทุกคนนะอยู่กันในเกม GTA V นะ อยู่กับจอห์นวิกนะ เดี๋ยววันนี้จะมาช่วย คนในคุกนะ กับไอเด็กติ๋ม หัวชมพู
ฮะ
เพราะหน้าตาติ๋มเหลือเกินเลยเรียกเป็นเด็กติ๋มแล้วกัน ไปคือรถ
อิจฉาหรือเปล่า
โรงเรียน รถโรงเรียน บอลิงโบก
นี่ดิฟด้วย โรงเรียนดิฟด้วยเคยเห็นปะ
โบลิงโบก
นี่
ไปแล้วเรามาปล้นกัน เอ้ยมา <laughs> แหกมาช่วยคนในคุกกันกับ ผมจอห์นวิก จอห์นวิกรับบทเป็นนักโทษนะ
ไป
Ground team, when you get to the
เป็นคนคุก
ปากครับรับบทเป็นตำรวจครับ
bus, the officer's driving, the transporter's in the back playing inmate.
โอเค
If the perimeter team do their job, you'll go in in place of the scheduled bus.
ไป
No one will know the difference.
เทคเดียวผ่านนะ
This operation's burnt if you attract police attention, so keep your heads
ไม่น่าผ่านดูทรงแล้วพี่
ไม่มีทาง
down. Got it? Okay, get to work.
ต่ำต้องมีสักสองสามรอบอะ
You're coming up on Bolingbroke. Hold it together and they'll let you in. You've got clearance.
ฝั่งนู้นยากวะฝั่งนู้นยากวะ
ไม่มีพิรุธ
ก็ลองขับรถเอ้ยขับเครื่องบินอะ
เจรจาหน่อยเจรจาหน่อย คุยหน่อยคุยหน่อยปากก๊อฟ
เฮ้ยโย ไอมาส่งไอมาส่งนักโทษ
ไปได้ไปได้บอกไปได้
ยังยัง ใช่ใช่เขาบอกให้มาส่งนี่นะ ใช่โอเคตะเกียบ ไงคุณรู้เรื่องวะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
คุณรู้เรื่องได้ไงวะ คุณรู้เรื่องเฉยเลย
ตำรวจเต็มเลยตำรวจเต็มเลย โอ้ตามแผนตามแผน
ผมไม่มีพิรุธเลยกระจกแตกเนี่ย
Think you're an inmate and a guard, they shouldn't raise the alarm.
ตามแผน อย่าทำฉันแรงโอ๊ยโอ๊ย
Shouldn't.
ค่อยๆผลักหน่อยสิ
เออ
ไอ้ลิมไอ้ลิมเรียกลิมแล้วกัน
ไป เดี๋ยวผมให้ไปเดินเดินถึงนู่นก่อนนะพี่ เดี๋ยวเราค่อยหันมายิงตัวข้างหลัง
เฮ้ยมันมองว่ะมันมอง
ให้นั่นมองเราก่อนอะที่มันถือลูกซองอะ เรายิงมันเลย
เดี๋ยวมันขึ้นสีแดงพี่ข้ามเลย ฉันจะฆ่ามัน
ไม่น่าขึ้นนะ
เองน่าจะยิงหลังฮะ
แตกหลังแตก
ไปขึ้นมาเลือดเปิดหลังละ
บนแตกครับ
เฮ้ยเคลียร์บนเคลียร์บนเคลียร์ยัง
วนวนเรียบร้อยล่วงละ
เฮ้ย เดินตามมาเลยก็กอดติดติดกันไหม
You'll turn right at the next fork and see some stairs in front of you. So much for that. The facility's on alert. You move for Rashkovsky.
พามันแล้วโอ เค
Go west along the walkway, taking a left at the fork.
แตก
ล่างเยอะอยู่นะล่างเยอะ
เดี๋ยวผมเคลียร์ล่างก่อน
I'm gonna give you instructions. Try and get you to the target, taking you around the worst of the security.
นักโทษวิ่งมา เอ้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะ ตาย หมดยังวะ
แตก
ยิงคุ้มกันให้หน่อยยิงคุ้มกันให้ฉันหน่อยฉันจะลงไปเอาเอง
Oh, shit.
ลงเลยพี่ลงมาเลย
Look out, they called in Noose. The prison's in lockdown. There's only one path to Rashkovsky. The asset is downstairs in the yard.
เฮ้ยฉันมาช่วยแล้ว ไอ้จิโกบอกแล้วว่าอย่าขายเยอะ
I thought they were sending professionals.
ติดจนได้บอกให้ขายน้อยๆ
I collaborate and nearly get a ship for the pleasure.
เร็ว รีบเรียว ปืนไป
Just give me
ฉันไม่ได้ตั้งใจขาย อันนี้อะไรเนี่ยปืนหรือหนัง
guys.
เอา
กระติกเนี่ยมันบอก
There are some screws I hope we run into.
โอเคนี่คือปืนสินะไม่ใช่หนัง กระติก
Let's go!
อันไปกันเถอะ
ไป
ตรงนี้แหละ จุดพีค ค่อยๆแล้วกัน
เฮ้ย
What is it with you people?
Asset acquired. Get to the pickup.
ค่อยๆเคลียร์ไว้
The paycheck is in your hands, transporter. Protect Rashkovsky.
เฮ้ย โดน
Officer, you're clearing a path for the transporter and Rashkovsky.
เอ็งยิง ยังไงวะอย่างนั้นอะ
Get them out alive.
กดคลิกซ้ายอย่างเดียวพี่
This is how it's gonna work. You're gonna clear the area, then Rashkovsky will move up.
คลิกซ้ายอย่างเดียวนะ
Clear and move. Clear and move.
อ๋อแต่มันไม่มีอันนี้ให้นะ
Out in one piece. We plotted you a route out of there. Listen up.
มันจะไม่มีเป้าเล็งฮะ ผมจะตายพี่ผมจะตาย
พักก่อนพักก่อน ปล่อยเขายิงไป เดี๋ยวมันยิงมันจะมีหลบอยู่ โหโดนว่ะโดนว่ะ พวกนี้ตายเฮ้ยเดี๋ยวพักเลือกกันพักเลือกยิงคุ้มกันให้กัน แม่งเยอะเหลือเกิน ค่อยๆล็อกกัน จอห์นวิคคืออมตะ แตกไป เฮ้ยตัวบนอยู่ไหนวะตัวบนมีตัวบนอยู่นะ
พยายามดูกัน
ไปได้ไปได้ เฮ้ยเจอ
Make it safe and the asset will move up.
ยัดแม่งให้ตายเลย ตาย
This is what we train for!
เหมือนจะอยู่ข้างในนู้นนะ ได้ปะได้ปะตรงนี้
We got a problem. Air traffic's red flag the plane and they're scrambling jets. Pilot, if they try to shoot you down, run evasive maneuvers.
ตาย
ซ้าย
ตาย
Not risk the asset. Open a window before he moves.
เยอะอยู่นะเยอะอยู่
เฮ้ยมันมาแล้ว
There's a small gap between the two buildings to your west.
พี่ถอยออกมาก่อนก็ได้นะ
That's your exit out of the northern yard.
หืม
พยายามถอยออกมาก่อน ก็ได้
We are going to incentivize this. We need Rashkovsky out of the country quickly and in good health. The better you do those things, the better you're paid.
บนบนบน ตามไปเลย
ตายได้
We need to do this fast, people.
ไอพี่ลงมาก่อนโดนยิงอ่ะ
พักเลือดก่อนโอ้จะตายเลือดเต็มตัว โอ้ เหนื่อยจะตายละ
พัก พักก่อนพักก่อน
ได้อยู่นะได้อยู่
ผมยังไม่ได้วะเลือดผมน้อยอยู่
แตก ดีแล้วฉันแม่น
มัน เดี๋ยวให้มันได้สักครึ่งหลอดนะ
แตกแตก ลุยได้นะ เราต้องลุยไปไหนวะ ออกได้เลยปะ
ยัง
Remember, a scratch on Rashkovsky is a scratch off your paychecks.
ราคาหมดอ่ะ
บอกว่า
And the quicker you get him out, the more you're paid for it.
เอาแอเรียวะ ซ้ำแม่งเลย ปืนพกมันช่างเหมาะมือจริงๆเฮ้ยหมอบกันจะตายเอา ปากกอบจริงให้ได้ปะ บอกเป็นไงล่ะ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
บนหอคอยแตก
นี่เหมือนจะมีจุดตำรวจนะ ใส่
ตรงตู้อ่ะตรงตู้สี่เหลี่ยมอ่ะ
หมดปอกอะตาย ปืนแม่งไม่แรงเลย ตาย ข้างหน้ามีอีกว่ะ ไปโดน ตายหมดตายหมด เป็นภารกิจที่มันมาก ล้มไปดิล้มไปดิปากก็ไหวปะ
ตายหมดแล้ว
มาเกี้ยงเกี้ยง
เฮ้ยเราไปหานั่นก่อน
มันไม่วิ่งตามมาเลย รอเครื่องบินใช่ปะ
ไม่รู้น่าจะใช่
โอเคนะลิม
ไป
เอาไปชนมันทำไม ไปขายยาเยอะแล้วหลอนเหรอไม่มีแรงเลยสินะ
รถล้มเลย เอารถก่อนไหม รถอยู่นี่
ได้
ไปเอารถ น้ำเงินก่อน
ฝ่ายเครื่องบิน
ทางนี้ออกได้ไหมไม่ได้
ฝ่ายเครื่องบินพร้อมนะ ฝ่ายเครื่องบินหลับไปเหรอ โหลฝ่ายเครื่องบินครับ
จะรอ
กำลังครับผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ฝ่ายเครื่องบิน
มันออกได้ไหม
เข้าได้ปะ ไม่ได้ปะ ต้องเดินแล้วแหละ เฮ้ยรถ
อ๋อนี่ จำได้แล้วมานี่
ตามไปเลย <laughs> ตามไปเลย ตอนนี้วิ่งสู้ฟัดได้หมด
ขึ้นบันไดสิ
ขึ้นดีๆก็ได้ขึ้นดีๆก็ได้
เอาสไลด์
ไปนำเลยนำเอามันไม่มาวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา เฮ้ยมันไม่ตามอ่ะ มันไม่ตามมาว่ะ เอามันวิ่งไปไหนของมันอะ โอ้โหมึงวิ่งไปไหนของมึงเนี่ย
รถขึ้นไม่ได้อีก
หรือต้องออกข้างหน้าวะ
น่าจะใช่เหรอพี่
อ๋อออกไปตรงข้างหน้าเว้ย เนี่ยออกไปตรงเหลืองๆอะ มานี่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  มันตามพี่มาอยู่เองลงมาช่วยพี่ยิงกันเลย ข้างหน้าพอดี ต้องออกทางนี้แหละ นี่ไง
ผมเอาสไนยิงให้อยู่
นี่ไงมีรถอยู่ ขึ้นมาขึ้นมา เองโดดลงมาได้ป่ะเดี๋ยวพี่เอารถรอรับมาทีมเวิร์กเฮ้ยไม่ทันว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเกือบตาย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่นี่จุดก่อนจุดก่อน เดี๋ยวขอมอบก่อน มอบก่อนมอบก่อนมอบก่อน
โอ้โหหน่วยเก็บรถ
รีเลือดกันรีเลือดกัน
ได้ยัง
เกือบตาย
อุตส่าห์จะเอารถลงมารับเฟี้ยวๆโอ้หนีไปเลย โทษที
ไปเลย ขึ้นมายังอ่ะ
มันขึ้นมาละ เคลียร์กันได้นะ เคลียร์ตรงนี้ได้
ขับไปก่อน ช่วยยิงไม่ได้ ผมยิงได้แต่ข้างหลังวะ ไปเลยไปเลย ขับไปเลยพี่
ยิงเลย เครื่องบินอยู่ไหนวะ
Pilot, they have the acid. Coordinate with the ground team, choose a place to land and pull them out of there. The local PD are all over this. Communicate. Choose somewhere with enough space to land and pull them out.
กลับไปหาเครื่องบินกัน สนามบินแล้วกันไหม
ใจเย็นพี่ใจเย็น
มันจะโดนมันจะโดน สวยงามสวยงาม ข้างหน้ามีดาบอะ แต่ว่ากูไม่เข้า เครื่องบินรอรับเลยรอรับเลย ตรงนี้ได้เนี่ยตรงนี้ได้มั้ง หรือว่าเราต้องหนีปะ
ไม่ต้องหนี
หนี5 ดาวอะนะ
อ๋อ
ใช่
เฮ้ยให้มันมาขึ้นนี่เลย
เครื่องบินเครื่องบิน คือเครื่องบิน
เคลียร์กันที่
ไปทาง
เราเคลียร์แล้ว
อีกคันนึงอ่ะ
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นให้หมดเร็วเร็ว
เดี๋ยวเยอะว่ะเยอะ
เคลียร์เคลียร์
กูไม่มีปืนนะ
เร็วเร็วขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ยโดนโดนโดนโอ้
เออ
เครื่องบิน ไปบินได้แค่นี้หรอวะบินจอดบิน ภายในก็หรูเลยเนี่ย นั่งกับเจ๊สุดสวยแหละ เจ๊สุดสวย คนขับแม่งอยู่ไหนตบสักที ไอ้เหี้ยนักโทษหายไปไหนวะอ๋อนั่งหน้า โอเค ค่อยบินไป ดาวมึงหมดยัง
หมดแล้ว
โอเค น่าจะบินไปเกาะแล้วเนี่ย
อืม
ชัดเจน ได้ผ่านกันสักที แต่เครื่องบินเนี่ยควันขึ้นแล้วเนี่ย
เครื่องบินกูอะ
เครื่องบินกูนี่แหละ
กูก็ควันขึ้น
ดีนะไม่มีดาวแม่งลงไม่ดีระเบิดอีกนะไอ้สัส ไป สมุน จอห์นวิกผ่านสักที จอห์นวิกกับไงบ้าๆ เดี๋ยวมาดูวิธีลงแล้วกัน ดูดิลงนิ่มนวลไหม เลยโซนแล้ววะ
มันไม่ขึ้นไปข้างบนวะ
มันหมุนมั่วไปละดูดิดูดิ จะยังไงวะ อ๋อเหี้ยตกน้ำนะไอสัตว์ตกน้ำนะ เอ้ามึงลงน้ำทำไมเนี่ย
ด้วย what the fuck
มันขับลงน้ำ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวชนแม่งตายเดี๋ยวมึงรอดู น่ะกูว่าแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วไม่จอดนิ่งๆวะ เนี่ยแล้วมันก็นอนเจ็บกว่ามันจะลุกมาไอ้เหี้ย
มา
จอดนิ่งๆดิมึงก็จอดนิ่งๆน่ะกูว่าไอ้เหี้ย มึงรอไม่เป็นเหรอวะมึงอย่าลนดิไอ้เหี้ยมึงลนทำไมเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ย นิ่งๆแปลว่าอะไรวะ แหวกกูจะตายเนี่ย
มันรอนิ่งๆก็จบแล้วเนี่ย ลนเหี้ยอะไรวะเจ็บนิดหน่อย
โอ้ย ไอ้เหี้ยแต่ละคนไอ้สัตว์ เจ็ดแบบเอ้ย
น่ะติดต้นไม้อีกนะไอ้เหี้ยตายซะมึง
กูรอปั๊มขนมละไอ้สัตว์
เครื่องบินพังหมดไอ้เหี้ย
อ๋อรันเวย์มี
ไอ้เหี้ยนะ ไอ้เหี้ยนั่นก็ไม่ช่วยยิงไอ้สัตว์ขับบินวนเล่นอยู่นั่นนะ
<laughs> โอ้
พ่อ
เหี้ย ประตูก็ไม่ปิดไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้งง
อ๋อไอ้เหี้ยนั้นตายไปน่ะ นึกว่าไอ้เหี้ยเพื่อนตายไอ้สัตว์เฮ็ดแม่ ห้ามลงน้ำนะไอ้เหี้ยพิมพ์ว่าอะไรวะห้ามลงน้ำเดี๋ยวแบบไอ้เหี้ยนั่นอีก
เออไม่ต้องพิมพ์หรอกไอ้ที่นี่น่าจะไม่โง่อยู่เพราะมันกับขับเครื่องบินเป็นมันก็ไม่น่าโง่อยู่ อยู่ที่ว่าแม่งจะรู้มันจะรู้จุดไหม
Not water เหี้ยพิมพ์มัน ไอ้เหี้ยแล้วมันโง่ มึงดูจะจบได้ไงไอ้เหี้ยจะพอจะจบมึงก็เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ แม่งทำกันไม่เป็นหรือไงวะ กูละเงิด
มันไม่เห็นวงข้างบนแน่เลยกูว่า
เออผ่านแล้วไอ้เหี้ย
เออผ่านแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย เพชรแม่
นี่เดี๋ยวดูตรงนี้ตกส่วนใหญ่จะตกน้ำตาย เพราะแม่งไม่กางร่มเลย
ต้องคลิกด้วยฮะ
เออ
I should say, I've been impressed by your professionalism.
มึงคลิกยัง
Now, I'm not going to go into it, but Rashkovsky's part of something bigger.
ยังลงมา
Way bigger. I need to make a few more inquiries, and we'll be ready to go on a job that requires your particular skill set. Don't retire on me just yet.
ต้องลงน้ำมั้งถ้าไม่ลงน้ำมึงตาย
ใช่เหรอ
เอ้ยลงพื้นก็ได้นี่มั้ง แต่เอานิ่มๆอ่ะ ขอนิ่มๆ
กลัวชัวร์แล้วกันเยอะ
เพราะกูเคยลงพื้นแล้วตายเพราะแม่งแรงจัดไอ้เหี้ย
จริงถ้าลงพื้นแม่งก็เสี่ยงตาย เหี้ยนั่นดูดิลงเลย
ปากไอ้เหี้ยหน้าทิ่มโอ้โหวนเป็นวงกลมเลยไอ้เหี้ย
อ๋อเหี้ยนั่นระเบิดอีกนะไอ้สัส รอก่อนรอก่อนมึงจะยิงทำไมเดี๋ยวก็โดนกูอีกไอ้เหี้ย
กูเป็นคนยิง
เดี๋ยวไม่ได้ผ่าน
เฮ้ยเขาว่าสต็อปเขากลัวว่ะไอ้เหี้ย
Stop stop อ่ะ ไอ้เหี้ยแต่ละคนลอกชิบหาย กด E คืออะไรวะ View Camera
ขับดีๆนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดดาว
เอาดีเฮ้ยไอ้เหี้ยจะผ่านแล้วเดี๋ยวแม่งวุ่นวายแค่นี้จะแบบวุ่นวายแล้ว
ไอ้เหี้ย
ดูเครื่องบินก็จะพังแล้วมึงเรียกดาวมาเละ
อืม
ตกไปก็ระเบิดอีกนะไอ้สัตว์
จบแล้ว เฮ้ย จบสักทีไอ้เหี้ย
<laughs> กี่ชั่วโมงนะ สรุปเลยไอ้สัตว์
ตั้งแต่ตีหนึ่งมั้ง2 ชั่วโมงให้หนึ่งโอ้โห
นั่นแหละ <laughs> แสนหนึ่ง เฮ็ดแม่ ได้500,000แบ่งอีกเท่าไหร่
ก็มึงแบ่งตามที่มึงได้แล้ว Don't click restart
ไม่มีช่วงคูณแล้วเหรอวะ นะได้350,000ไป
คุ้มไหมเนี่ย2 ชั่วโมงรับเลยนะ
คุ้มอยู่นะ